สำหรับวีดีโอในตอนนี้จะมาดูการสร้างเส้นพาธกันต่อ โดยจะเป็นการลากเส้นพาธที่มีรูปร่างโค้งๆคล้ายๆกับก้อนเมฆนี้ ก่อนอื่นผมจะซูมเข้าในที่ภาพก้อนเมฆเพื่อให้สะดวกในการทำงาน จากนั้นก็ใช้เครื่องมือ Brush Tool ผมจะยกเลิกการเลือกตัวเลือกแบบโพลีกอนนี้ เพราะต้องการจะวาดเส้นโค้ง โดยเริ่มจากด้านล่างและเมื่อคลิกเมาส์ค้างไว้แล้ว ก็ให้ลากไปทางซ้ายเมื่อผมลากก็จะเป็นการดึงที่ handle เพื่อควบคุมให้ออกมาจากจุดยึด นอกจากนี้ให้สังเกตด้วยว่าจะมี handle ที่เหมือนกันซึ่งยื่นออกมาจากด้านตรงข้ามของจุดนั้น และที่ handle ทั้งสองจะขยับและเปลี่ยนขนาดไปพร้อมกัน ที่ handle ทั้งสองเส้นนี้จะใช้เพื่อกำหนดส่วนโค้ง ดังนั้นยิ่งผมยืดออก handle นี้ออกมามากเท่าไร ก็จะได้การควบคุมให้เกิดเส้นโค้งที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เพราะ handle ขนาดเล็กจะหมายถึงเส้นโค้งขนาดเล็ก ที่ handle นี้ยังควบคุมทิศทางของเส้นโค้งอีกด้วย โดยถ้าลากลงจะทำให้เส้นโค้งเริ่มต้นในทิศทางลง ส่วนถ้าลากขึ้นจะทำให้โค้งไปยังทิศทางที่ขึ้น เนื่องจากตอนนี้ผมต้องการเส้นโค้งแรก ผมจะลากไปทางซ้ายและเมื่อลาก handle ออกไปได้ครึ่งทางจากขอบด้านซ้ายของก้อนเมฆ ผมก็จะปล่อยเมาส์ และเพื่อให้ส่วนแรกของเส้นพาธนี้สมบูรณ์ ผมจะคลิกที่จุดยึดต่อไปที่ด้านซ้ายตรงนี้เพื่อเป็นการเชื่อมต่อเส้นพาธ เมื่อคลิกแล้วอย่าลืมคลิกเมาส์ค้างไว้ก่อนทำการลาก handle นะครับ โดยตอนนี้ผมจะลากขึ้นซึ่งก็จะเห็นเส้นพาธที่เป็นโค้งแรก และการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดขึ้นได้ ถ้าผมลากที่ handle เพื่อเปลี่ยนทิศทางสำหรับตัวควบคุม ที่ผมสามารถยืดออกได้โดยการดึงไปในทิศทางตรงกันข้ามและเมื่อผมปล่อยเมาส์เส้นโค้งจะถูกวาง แต่ถ้าผมไม่ชอบหรือเส้นพาธที่ได้ไม่ตรงตำแหน่งที่ต้องการ ก็ยกเลิกได้แล้วลองใหม่อีกครั้ง จากนั้นก็ทำต่อไปในลักษณะเดิมโดยสำหรับจุดต่อไปผมจะพยายามทำให้เป็นโค้งเพื่อเข้ามุมตรงนี้ ดังนั้นผมจะคลิกที่มุมแล้วลากไปทางขวา และเอียงลงด้านล่างเล็กน้อยจนเส้นโค้งมาใกล้รูปทรงก้อนเมฆ สำหรับโค้งถัดไปนี้ผมต้องเปลี่ยนทิศทางเพื่อให้เป็นมุมแหลม การเปลี่ยนทิศทางก่อนที่ผมจะลากเส้นโค้งถัดไปผมต้องจัดตำแหน่งจุด handle ควบคุมนี้ใหม่ เนื่องจากผมต้องการให้ส่วนโค้งเริ่มสูงขึ้นผมต้องลากจุด handle นี้ขึ้นที่ไหนสักแห่งเหนือส่วนบนของเส้นโค้งและไปทางขวาเล็กน้อย จากนั้นคลิกในมุมถัดไป ถ้าดูเหมือนว่าเส้นโค้งที่ได้นั้นไม่ถูกต้อง ผมก็ไม่กังวลเพราะสามารถที่จะแก้ไขได้ง่ายมากในภายหลัง สำหรับตอนนี้ผมจะสร้างเส้นพาธต่อไป โค้งถัดไปไปทางขวาและขึ้นเล็กน้อย จากนั้นคลิกและลากลงมาที่มุมถัดไป โค้งถัดไปตรงไปทางขวาดังนั้นผมจะปรับตำแหน่งที่ handle ควบคุมด้วยวิธีนี้ และคลิกเพื่อวางจุดยึดที่ด้านขวาสุดแล้วลากลงมา คลิกแล้วลากไปทางซ้ายและเพื่อปิดเส้นพาธผมจะกดปุ่ม Ctrl บน Windows หรือคำสั่งบน Mac ค้างไว้ แล้วคลิกที่จุดแรกอีกครั้ง และตอนนี้ผมสามารถปรับแต่งเส้นพาธได้ทุกที่ที่ต้องการแก้ไข ผมจะคลิกที่จุดเพื่อเลือก จากนั้นผมสามารถย้ายและลากที่ handle ควบคุมเพื่อให้เข้ากับส่วนโค้งได้ดียิ่งขึ้นการวาดเส้นพาธเวกเตอร์นั้นเป็นทักษะพิเศษที่ต้องฝึกฝน ในตอนแรกมันอาจจะดูติดขัดแต่เมื่อน้องๆหรือเพื่อนๆชินกับมันแล้วก็จะสามารถวาดรูปร่างอะไรก็ได้ที่ต้องการ อย่ากังวลมากเกินไปกับการได้เส้นพาธที่ไม่สมบูรณ์แบบในขณะที่กำลังวาด เพราะว่ามันง่ายมากที่จะปรับเปลี่ยนในภายหลัง